สวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวแขเนาะ วันนี้สาวแขก็สิเป็นหน้าสดของสาวแขแบบ สภาพแบบบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเนาะก็สิประมาณโซมเนี่ยนี่ล่ะพี่น้อง สภาพตอนอาลูกก็บ่ได้ไปไสหั้นนะพี่น้องสาวแขก็บ่ได้ทาแป้งบ่ได้อิหยังเลยพี่น้อง เนาะ สิมารีวิวของหลินของน้องกุ้งเนาะของน้องกุ้งเพิ่นก็ได้3 เดือน 8 วันแล้วพี่น้องเพิ่นก็มีของหลินได้น้องกุ้งเพิ่นก็มีของหลินเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าของหลินน้องกุ้งอีมีหยังแหน่นะพี่น้องเนาะ บางทีน้องกุ้งเพิ่นหายขนาดเลยพ่อเพิ่นก็บ่อยู่พ่อเพิ่นก็ไป บุญ บ้านปากกวยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังกลับมาอันหนึ่งเพิ่นก็มีของหลินมาให้ลูกเพิ่นหนึ่งชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนหันเพิ่นก็ไปบุญบ้าน พักตบเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ของหลินให้ลูกเพิ่นหนึ่งชิ้นกลายเป็นสองชิ้นเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องของหลินเพิ่น สินแหลกของเพิ่นเนาะ สินแหลกของเพิ่นตอนเพิ่นได้ประมาณเดือนกว่าเนาะเดือนกว่าหรือ2 เดือนสักแค่จำบ่ค่อยได้ บาทุงเพิ่นก็ซื้อมาให้ลูกเพิ่นเล่น เวลามันหายก็พอให้มันฟังเสียงเนาะ บางครั้งเพิ่นก็จับจังซี่ได้พี่น้องเพิ่นก็จับสั่นเองเห็นซะแค่ก็หัว ของเวลาเพิ่นมักกำแล้วเพิ่นกำบ่ปล่อยเนาะเฮาก็ให้เพิ่นจับกำนะพี่น้อง นี่สิ่งที่สองเพิ่นคือบักบานสีแดงพี่น้อง นี่เห็นนะพี่น้อง บักบานเพิ่นเอาไว้อยู่เทิงอูเพิ่นเนาะเพิ่นก็นอนเบิ่งนะคะพี่น้อง อีพอเพิ่นมาอีพอเพิ่นก็มัดใส่ไว้ อันนี้ก็40 บาทเพิ่นนะพี่น้อง ได้บัตรเติมเงินไปอีก นี่ บักบานสีแดงให้ลูกเพิ่นเบิ่ง มีของหลินสองสินแล้วน้องกุ้ง น้องกุ้ง รีวิวของหลินน้องกุ้งสองสินเนาะ ไม่มาแต่นอนในเฮือนรถจะสิเนาะ นอนในเตียงในฮ้อนฮ้อนหลายนี่เพราะว่าแดดมันส่องเห็นไหมพี่น้อง เพิ่นก็บ่อยู่มันฮ้อน เดี๋ยวสแค่สิพามาเบิ่งผักบุ้งเนาะ <laughs> ผักบุ้งพี่น้อง อันนี้ที่สาวแค่อมเนี่ยอีกุ้งนางเนาะนี่ผักบุ้ง เดี๋ยวมาเบิ่งผักบุ้งกันเลยพี่น้อง นี่ผักบุ้งเนาะเดือนนี้เพิ่นกะ ไข่เนียของเพิ่นละเด้แต่ก่อนนี่หน่อยจ้อยๆเหี่ยวๆเนาะคิดว่าเพิ่นสิบ่รอดนะคิดว่าเพิ่นสิตายก่อนเนาะนี่เนาะนี่กินจนท้องโอ้โหพี่น้องเบิ่งท้องเบิ่งท้องโซนขนาดเลยอีผักบุ้งนี่ อันนี้หมูโตแม่เนาะอีผักบุ้งนี่ ผักบุ้งเอ้ยผักบุ้ง ผักบุ้งบางอีกุ้งนี่ผักบุ้ง อีกุ้งบางผักบุ้ง เห็นหมอนี่ หลังมันก็เริ่มแตกเขิบเลยพี่น้องเริ่มใหญ่ของเพิ่นเลยล่ะ เอานะ นั่นนะ อ้าวหมูอีกงนั่นนี่ หมูอีกงนั่นนี่ทำมาส้มมีหมูตัวหนึ่งนี่แหละ ของเหลียง อันนี้ก็สิเป็นเป็ดแม่หันไก่บะทุ่งไก่บะทุ่งสองโต เป็ดแม่ก็ สี่โตบางหันหาโตเนาะเพิ่นก็เอาไปขายบ่มีเงินใส่ ก็เลยไปขายตัวหนึ่งกันเอาไว้เลี้ยง หันหมู มีหมูตัวหนึ่งเอาไว้เลี้ยงเนาะกงเนาะ แต่บางเลี้ยงสิหอซ้ายได้อีกกงว่าสิเลี้ยงเอาไว้เอาลูกนี่สิหอซ้ายได้นี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องกองรถหายไปอ่ะ นี่แหละรถเพิ่นไปเยี่ยงเขียดคู่เหมือคู่เหมือ เป็นมา3 วันเลยพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ไปเยี่ยงเขียดบ่ทุ่งบ่ได้ไปเยี่ยง2 วันนะตอนหันได้ไปเอารถคนอื่นไปเนาะ อันนี้รถนี่ก็บ่ได้เอาไปเลยพี่น้องเพิ่นกำลังเอาไปจอดกำลังไปจอดมันนี่แหละ รถกล่องแตกบ่แม่นกล่องหัวนะฮะกล่องแตกพี่น้องแตกระเบิดบึ้มแล้วแหละ ไปสักแค่สิพาโอ้ยพาท่านผู้ชมไปเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นสานอีสังของเพิ่นเนาะ จะไปเบิ่งกัน
ตัวนี้อ่ะ
เด้อพี่น้อง
เราก็พระเราก็งองงำกับเพื่อ อันคือเพื่อ เขาก็แม่คือเพื่อเราก็งำเราก็แม่
ฟังฟังแม่ใหญ่เพิ่นเว้าส่วยกันพี่น้อง
เราว่างงำกับเพื่อ
เว้าภาษาส่วย
องลงไป
แม่ก่อนเธอ
องไป
นำ
มาหลังองไปงาก็คือจังมั่งว่าข้างหักโลก ข้างองค์เป็นงากลับขึ้นทาง ข้างโลก ทางรองเอง งำกับเบิ้ง งาม้าก็สั่ง เอามังเองคือเพื่อ
ดิ้ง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 เพิ่นดอกหมึกบานแดงเพิ่น มากว่านี้ลูก
เราก็เรื่องไอ้ตักสาวที่อ่อนโตนาโอ้ยบอกปั๊บโตของเร็วๆลูกแก่โตตอนนี้โอ้ยสั่นจะเป็นทำไม
ซื้ออยู่บุญพุ่น
แล้วเต้ามาใส่
อ่ะ โตเจ้า
ซื้อมาแตาบ้านอีหยัง
จะอันไปบางทีเดียว
บ้านอีหยังบ้านป้ากล้วย
บุญบาน
โอ้มันได้
เออบ้านป้ากล้วยมื้อนี้
โอ้ป้าปะโกฮะ
นานแม่ยายโอมเพิ่น แม่ยายจะแนมเห็นอยู่บ่บ่เห็นแม่ยายแนมบ่เห็นนะ แม่ยายแล้วตาบอดพี่น้อง แล้วก็ย่างมาเล่นน้ำหมูเนาะ
บนวันกายเจ็บตาบอด บัวไม้ก็เบื่อ
แล้วก็ซักไหมมา
เอางา
จะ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 
<laughs>
ก็งาก็มาก็ขางเอามาเกาะงาคือเงือ
แล้วอยากโอม อยากโอมสาวกุ้งนาง หมูเพิ่นซื้อผักบง <laughs> อันนี้กุ้งนางอันนี้ผักบง
หมูให้ซ้ำเนี่ยก็บ่
ผักบงกุ้งนาง
จะทัวหานชิมตั้งมานานเลย
โอ้ย แค่เขาขายว่าหมูเหรอ
เฮ้ยนั่ง
โอเคขายแล้ว
โอ้แปลลอยอ่ะ
เลื่อนไปก็
ได้กุ้งเพิ่นจะมาอยู่ดีแท้ก็ไม่ใหญ่นะ
ไม่ใช่เออช่อง
แล้วบอกกำไรซื้อเขา
ไม่ใหญ่โอมจะมาอยู่ดีแท้บัดนี้
ไปนะไอ้แม่เจ้ามันว่อนกำไรขนาด
มาอีกาหากันนะก็
เจริญนะมันบักคงแม่เจ้าเจ้า
เบอร์เก่าแข็ง อีหน่อยเบอร์แปดเอาสมมติให้เข้ากู
อันนี้ก็เพิ่นสารใส่บ่นี่แม่ป่าใส่พะโลงนี่เนาะ
นำเลยนะนำ
แม่นบ่ใส่บ่นี่ โอ้อันนี้สิเป็นใส่พี่น้อง เพิ่นให้ใส่ใส่ปูใส่ปลาเพิ่น เฮ็ดขายบ่หรือเฮ็ดใส่นี่
ข้าวเลี้ยงก็ไงเนาะ
เฮ็ดขายพะโลง
ข้าวเลี้ยงก็อีหยัง
โตชั้นหนึ่งใครกาใครจ้าง
เดี๋ยวไปเอาอีนั่งหลา